โอ้โห ping เยอะจัง ทำไงดีเนี่ยสำหรับคนที่เล่นเกมแล้วมัน lag มันไม่ลื่น ผมมีแอปพลิเคชัน Game Booster ดีๆ มาแนะนำครับ นั่นก็คือ UU Game Booster ครับ ใช้งานฟรีและปรับปรุงความเสถียรของอินเทอร์เน็ตได้ดี ลด ping ได้ดีโดยเฉพาะช่วง peak ที่หลายคนใช้อินเทอร์เน็ตพร้อมกัน และแก้ปัญหาอินเทอร์เน็ตของผู้ใช้งานในต่างจังหวัดครับ ส่วนวิธีการใช้งานง่ายๆ ก็คือล็อกอินเข้ามาครับ แล้วก็กดมาที่เกม Dota ทู ตัวโปรแกรมก็จะ run อะไรสักอย่างหนึ่ง รอสักครู่ครับ จากนั้นกด Start เกม แล้วมันก็จะเป็น Boosting ให้เรียบร้อยครับผม Start เกมจากตัวโปรแกรมนะ จากนั้นก็ง่ายๆครับ นี่แหละครับวิธีการใช้งานง่ายมากโอ้ทดลองใช้แล้ว ping เหลือแค่ สามสิบ ครับลื่นสุดๆ อย่าลืมไปโหลดใช้งานกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ขอบคุณครับโอ้โห มันอันนี้ใส่กูเลยวะกูติดไปกลางได้ปะไม่อยากโยนวะ
กูไม่อยากเล่นกลางอ่ะกูไม่ไหวไปกลางดิเออเต้ยเอาว่ะ
ได้ดิเพื่อน
เอาว่ะอาเคมิดไปเพื่อนอาเคมิดเลยเพื่อนเดี๋ยวแตกคลิปให้
ได้ดิ เอาเขาวิไรเดี๋ยวไว้เสร็จไว้เสร็จเขาเล่นไว้เสร็จกัน
อาเคมิดอย่าเล่นอย่าเล่นอาเปอร์เซ็นต์กลางยาก
ไม่ยาก
ยากเปอร์เซ็นต์กลางยากเชื่อกู
เชื่อกูดิ มึงอย่าเชื่อกู เดี๋ยวกูเล่นให้มึงดู
มึงฟังกูดิมึงไม่ไหวเว้ยถ้ามึงเจอพวกมิดอ่ะมันจะแบบดีนายคีมึงรัวๆเว้ย
อ่ะเดี๋ยวมึงดูกู เดี๋ยวมึงดูกู กูเล่นให้มึงดูไวเสกลางก็เล่นกันยังไง
จัดไปเพื่อนจัดไปเพื่อนเอางี้เดี๋ยวกูเลือกตัวโอกลางรัวๆเลยแป๊บนึงโอ้ยเฮียไทนี่โดนแบนมะเขือ
ได้เจอสาวสภา
เต้ยเจอสาวซักผ้าว่ะ
เจอใครก็ไม่ไหวกันนะ กูหมดตรงกลางอ่ะหัวแค่อ๋อ
อาคิมิดโดนแบนเหรอนี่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 ไตตอกเกอร์เพื่อน
นี่ไงไอ้สัตว์
แล้วเพื่อนกู แอล ซี ด้วยเพื่อน
เจอสตรีมเมอร์สาวโกหกหน่อยนะเต้ย
แม่งสองก่อน
ใช้ได้ไม่เป็นไรเว้ยไม่ถนัดปะวะเหี้ยเล่นเกมแบบมึงนี่มีอะไรหาตลอด
แย่งเลนไหนไม่แย่ง แย่งทุกเลนเลย <laughs>
ไอ้กูไม่ได้ซับห้าก็ได้ใช่ปะกูไม่ขัดอยู่แล้ว
เป็นสภาได้
เออไอ้กูมากลางไอ้เหี้ยตลกแล้ว รูนไหม ไอ้เพื่อนรัก
ว่าไงเพื่อน
ไอ้กูตัดรูนเปล่า
ต้องจัดการเอง ต้องออกบูธมาก่อนวะ
มันไหวกับมึงไหมเนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวตรงกลางอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
สู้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 ไอ้เต้ยทำเป็นสู้ไม่ได้ดิมากูมา
I'm gonna pull.
ใช้ไปแล้วด้วย
Oh, I'm dead, right?
มันเห็นกูเว้ยขอโทษเหรอเพื่อน
ชิว
แล้วเป็นไงอะเห็นกูเหรอมึงเห็นกูใช่ไหม นี่ไง
I'm gonna pull.
เนี่ยกูมันคมเลยว่ะไอ้เหี้ยตอนเนี้ยแล้วกูคลิปเน้นๆอ่ะ
ๆเย้ยฟาริไฟกดผิดกูไปกดขวาน
แล้วกูคลิปเน้นๆไอ้เหี้ยมาดิ
สวยเพื่อน
มึงมีขวดปะ
ไม่มี โว้ยเอ้ยไปกดโดนขวาน ลวนเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น offlane ไม่ค่อยออกไง แม่งหกก่อนวะ
โอ้ย สวยเพื่อน
ไง
แม่
มันติ๊บว่ะมันติ๊บว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยปล่อยเด็กมันทำไป อยากทำอะไรให้มันทำแบบวะ ชิวๆเลยเพื่อน
กูชิวๆอยู่แล้วกูกูเวลเต็มเต็มอ่ะไอ้เหี้ย
เออพี่
ไปกับเพื่อนกูที่ไหนอ่ะ เหี้ย
Not time yet.
ให้ในป่า
I'm stacking, just chill for a while, man.
มึงก็ solo queue มันคาปากไง
แล้วกูมาซับมึงให้ ก็สองวินไปแบบพอนน่ะ
อ่อนมาเลย
กลัวเองรุนบนอ่ะ
อะไรเพื่อน เลเซอร์ตกใช่ไหมเลนบน
เราต้องตบอยู่แล้วเป็นมังกี้
ไปปะ
ไปดิ
It's warded here, guys.
ไปไม่ได้ป่ะเลเซอร์ของแน่นเลย
เอาเลเซอร์นะ ของใครวะเนี่ย
ของเราของเราตัดทีมเรา แล้วเพื่อนกูกิ้งอย่างกับเจอแหลกกันดิ
เป็นแหลกที่อะไรกูคิด
กิ้งแบบนี้กิ้งแบบนี้
Your middle tower is under attack. Without a doubt.
ถ้ากูเล่นเบ็ดเมลแม่งเลยปะล่ะ
ไอ้เหี้ยมันว่ะ ว่ามึง
ถ้าเดี๋ยวเลเซอร์โดนกูดูเอลรัวๆ
เอางี้นะเว้ยกูว่าตอนนี้มึงแบบสุดทุกเลนอ่ะยกเว้น offlane กูพูดจริง
ใช่เหรอ offlane มึงแบกไปไงเกมเมื่อกี้
เออ ไม่ offlane แบบนี้มันต้องเป็น carry ไง
อ๋อ
แต่มึงทำโหดมากอ่ะ โอ้เพื่อนกูเติมเกมอีกเหรอ
Your middle tower is under attack. Dire's structures are fortified.
ไม่มีมีสแต็ก
อ๋อเดี๋ยวกูฟัง
Your middle tower
มึงไปกลางๆดิไม่อยากเสียป้อมป่ะ
Against them! Without a doubt. Your bottom tower is under attack.
Solo queue เพื่อน
กู solo queue มันอยู่แล้ว
ฟีดแบ็กเวนการ์ด
ตรวจเลย ตรวจเลย กูเตะ slow โดนนะเป็นไง
ให้ก่อน
ลุยเต้ย
เชี่ย
เอาที่เจอแหลกไอ้สัตว์
เจอแล้ว
นี่ โอ
พอแล้วเพื่อน้ ผมไม่ไหวกูช่วยไม่ได้เป็นแมวกูดาว
ลาก่อนเพื่อน
เจอกันเพื่อน ตัวลิงแม่งเลยปะล่ะเฮียมานาไม่พอ คือมึงจะบวกกับกูเหรอไอสัตว์เดี๋ยวก็ล้มหรอก
เพื่อนใจเย็น ใจเย็นก่อน มันแค่สะกิดมึงเองไอ้เหี้ยมึงจะเอามันล้มเลยเหรอ
เออเดี๋ยวกูล้มแน่
จะบอกให้ว่าเกมนี้มันต้องมันต้องสู้
กูสู้แม่งได้หมดไงประเด็นอะ เหยียดแม่ ติดดักแมป
ห้าตัวแล้วเต้ยไอ้เต้ยห้าตัวแล้วเต้ย
แต่ก่อน
เพิร์ดหนีได้วะ
Not yet. It's not
แล้วทีมเราอะ
ไม่เป็นไร
Not ready.
หวานแล้วปะ
Take the field.
เอาเพื่อน เอาดิ กลัวใครที่ไหนอะมาดิมาเถอะ มาเถอะอีดอก โอ้ยโดนเตะ โอ้เพื่อนเราเรียก อันนี้เลยนะว่า สรุปก็ได้แค่เลเซอร์ตัวเดียว ไอ้สัตว์
โอ้ทีมเราไม่ไหวเลยมึงทำดีแล้วเกมเนี้ย
จริง
แบกสุดแล้ว กูก็ทำเต็มที่ของกูแล้ว
ว่าแต่กูขออันนั้นได้ป่ะมึงเอาไอ้จากยูแรงไป มึงดับเสื้อมา แลกกัน เดี๋ยวกูฟาร์มบิงก่อน
เกมนี้สุดความสามารถกูแล้วจริงๆเพื่อน
ไม่ถึงว่ะเพื่อน เอามันเอามัน ไอ้กูเป่าอีกสุดท้ายต่อยเลยเพื่อนมึงแบ่งมา
ใช่นะ เวเวอร์เซลนะเต้ย
เออ
แต่กูไม่ถึง กูไปเซลแล้วเต้ยกูไปเซลแล้วฆ่ามัน ตายตาย ไงอ่ะ หน้า
เออไอ้เหี้ย
It's fine.
เหี้ย ไม่ได้ฟาร์มเลยสัตว์ กูเดี๋ยวเพื่อน
อะไร
ร้อยเปล่า
อกขึ้นรัวๆเลยเหรอวิกตอรี่อ่ะ
ก็ห้าสิบอะ victory รัวๆเพื่อน
ไปได้กูกำลังไป
เออเดี๋ยวกูฆ่าไปมึงดูนะ
เออกูกำลังดูอยู่
ดูนะ
กูกำลังดูอยู่
ดูนะมึงดูนะ
กูดูอยู่
Coming, coming. Go.
เพื่อน เพื่อน เพื่อนเออเอามึงดูอ้า โอ้ยเอ้ย มันเติมว่ะ
Your top tower is under attack.
นี่มันไหวแบบว่าไอ้ปลาดุกอะ
ไหวไหมไม่รู้ว่ะ แต่ไอ้เหี้ยยังไม่ไหวอะดิ เฮ้ยกูไม่ไหวว่ะ กูสิบ
กูไม่ไหวกูไม่ไหว สี่เกี้ยอะไรบ่อยๆไอ้สัตว์
ข้ามดิ
เป็นเซลหมดแล้วหินไม่มี
ไม่เป็นไรกู damage เรื่อยๆอ่ะจากไออ่อนนั่นอ่ะเดี๋ยวกูฆ่าฟิตแบ็กเองดีกว่า
Tower is under attack.
เพราะกูก็ไม่ไหวกับแม่งแล้ว
ทำไมสมองมันแตกอะ
ไม่แตกวงยังไม่แตกเลย
มีเต้ยกับเอกคู่เพื่อนรักไม่มีคำว่าไม่ไหว
กลับมาก่อนไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่แบ็คทิ้งไม่แบ็คทิ้ง
โอเคโอเค
ผมไม่มีวูคอง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ คุ้มไหมนะ
ได้ครับ
Your top tower is under attack.
แต่ฆ่ามันไปล่าชีวิตแรกอะ
Radiant
ถ้าฆ่ามันแบบไม่ใช่แบ็กกิ้งอะได้อยู่เอาปะ
กูน่าจะกิ้งทำมิ่งสตันได้นะ
no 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 no
โอเคโอเคโอเค
สวยจัด
โนแบ็คกิ้งนะแต่แต่เราไม่มีดวน
เออ หาได้
Are fortified.
วางกูวางกูวาง ไปเลยเพื่อน
ไม่เสียป้อมได้ บอกว่าด้านนอกบอก
หมูแหละ หมูหมูไม่เป็นลิงเคนอ่ะว่าเบิร์ดได้ มาโดนเลยก็ได้ โดนเลยโดนเลย
No T P.
ว่าตายนะ
ตายดิเฮียอุ้ย
ไม่ทัน
อุ้ยตายว่ะ ตายตาย
No T P.
เน่เน่กูดักกูดักเอมเบอร์อยู่ ได้เอมเบอร์ได้
ไม่ได้ไม่ได้
หินกูหมด
อ้าว
你这么菜，你的队友不会生气吧，哥哥？
Deploying.
หมูบนหมูบนหมูบนบวกได้หมูหมูอยู่บนบวกได้
หวยเอ้ย
พาไปหมดแล้วเต้ยทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้กูติถอยมา
Take the field.
เข้ามาเข้ามา Freeze me freeze me เฮียกูถึงเก็บหมดเลยเหรอ
เออ
โอ้ยไม่ทัน
On it. Easily. It's not time yet. I'm not ready!
แบ็คแล้วนะเต้ย กูไม่มีหินนะเพื่อน
ดูสิ
เห็นหมดเห็นหมด แต่มันได้แบ็คมันไม่แบ็คคิงสู้ได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ไปสู้เฮียอะไรสัตว์สู้
ไม่มีอะไรแล้วไอ้เฮียกิ้งออกมากูติ
เอ๊ะ
กูหลักไปเพื่อน
เดี๋ยวเอ็มเดี๋ยวเอ็มเฮ้ยดิ ถ้ากูมีหินมันตายแล้วเนี่ยกูไม่มีไอ้สัตว์
มันมาแน่กูบอกเลย
เรียกกูไม่แบ็คจริงว่ะ ต้องมายืนข้างบนนะ
ตีรอมังกี้ก็ได้มังกี้มันจะเกิด
กูตายกูตาย
ผมมาครับผม
เดี๋ยวกูไปแบ็คเดี๋ยวกูไปแบ็ค บอกให้แม่งไป cover มึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวโลชามันแตก
เก็บนะเองเก็บนะ เก็บให้หมดเลยนะเก็บให้หมดเลย
โอ้ยกูค้างไอ้เต้ย
ไอ้ที่โรชานี่ก็
เก็บอีดอกเก็บเร็ว หนี โอ้
มันไหวปะวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลิงไอ้สัตว์ มึงใจจิตไวไป
โลชาไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอโทษครับ
ชาไปทำเหี้ยแล้ววะ
ใครใคร
ไอ้เหี้ยลิงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
The enemy's top tower has fallen. I'm not ready! Attack! Radiant structures are fortified. The enemy's top tower has fallen. The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle
ดีนะกูใบ้ลูกบิกไว้ก่อนไอ้เหี้ย
The enemy's middle barracks
หยอก หยอกหยอก What the fuck ไปก่อนเพื่อน มึงกับกูแล้ว
เหรอ
นี่ก็มึงกับกูแล้ว
Your bottom tower is under attack.
ครับ
เอา
เต้ยเต้ย
ไม่ได้เพื่อน
เป็ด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  กูแทงให้นะเอาปะ
ไปอย่าเลยเอ็นดีกว่า รีบ ไปดีกว่า เฮีย เฮ้ย shut the fuck up ยังไม่พูดอะไรเลยสัตว์ shut the fuck up แล้ว
这么菜的队友不会生气吧，哥哥？
ขอบคุณที่แบกครับ
well played well played well played เว้ย ดักไว้ก่อนนะยัง
แล้วให้เพื่อนกูไป แล้วให้เพื่อนกูไปกลาง
ยังไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยแม่ง shut the fuck up แล้วยังงงว่ะ
ให้เพื่อนกูไปกลางก็แย่ดิ
ยังเงินกูพอมันแน่เลยคือมันต้องตบแบบเป็นขี้อ่ะกูตบไม่เป็นว่ะ
ไอ้ที่เลนกลางไอ้เหี้ยใครจะไปเล่นก็เล่นเลนหมา
กูเห็นเขาเอา แอล ซี ไปตบเอมเบอร์กันเป็นขี้อ่ะกูตบไม่ได้ไง
เออตบอยู่ตบอยู่ได้อยู่ได้อยู่
โชคดีเอมเบอร์เยนี่อ่อนเต้ยมิดเหรอมิดธรรมชาติครับดูอีกช่องหนึ่งมาเพื่อนผมคนนั้นโนหนึ่งไทยแลนด์เฟียเลสนี่ดูเฟียเลสมาสี่เจ็ดเฮียสี่เจ็ดไม่เคยเล่นไอ้เฮีย
รวยแล้ว
แอล ซี กลาง